เชอะอ่สามส,สวัสดีท่านอย่าไปทางการครับอยู่กับวิเคราะห์เดือดอีกเช่นเคยและรอบนี้เป็นหลีกเวียดนามฮะคู่นี้คนขอมาในแฟนเพจเยอะมากเคเบ e ลออสอีสปอร์ตเจอกับทางด้านของทีมแฟรนั่นเองต้องบอกว่าเขาบอกว่าเดือดมากเลยเออเราต้องมาดูว่ามันเดือดขนาดไหนคู่นี้ออกตัวก่อนยังไม่ได้ดู นะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกับน้องๆตอนไลฟ์สดเลยไลฟ์สดที่แฟนเพจเซียนติทีวีนะครับ Z E I อ N Z ออ N เ I T V เซอเอ็นไอวีเออเคอร์เบลลอนอีสปอร์ตอยู่ฝั่งบูทีมครับทีมฝ่ายอยู่ฝั่งเรดทีมครับแล้วเคอร์เบอนเริ่มแบนที่เท้าหน้าของฟอร์เรนติโน่ทุกอย่างไม่ค่อยได้ทำวิเคราะห์ของไต้หวันนะเออ เรัเ s ททททีโทษท ô i เห็นตัวยเป็นตัวโอกูก็ลอสมาเลยเอรเอมาสามหัวมาสาหัวมาจากนรกสามหัวแบนซิฟครับจากหน้าของทีมแฟรครับนะฮะล้วส่วนด้วยทางด้านของเวเลสนะฮะก็แบนตามมาตรฐานแบนเหมือนกันทุกลีกนะฮะตัวพวกนี้ถูกแบนก่อนอยู่แล้ว จนสุดท้ายครับที่ทีมแฟลจะได้แบนครับเออไต้หวไม่ไหวช่วงนี้ง่วงเหลือเกินง่วงเหลือเกินและแบนเป็นทางด้านของเอลสูซึ่งบ้านเขาแบนเอลสูเยอะนะโอ้เกรันกรั Đi, đi, khắp, rồi, đi lệt, làm, không không trong nữa để... Lại phía dưới sau khi kỳ chuyển nhượng diễn ra Và lượt về của Việt Nam 5G Đấu trường danh vọng mùa xuân năm 2020 Quay trở lại vì thế Một hai ván thắng ở trong trận thi đấu này Không chỉ là mong muốn của cá nhân mình luyện viên Thanh Tùng Mà có lẽ là cả đội tuyển Smurfs Smart Cũng sẽ nỗ lực hết sức mình มอนเตชิวเจอแมตนี่ง่วงมากเออวันดีต้องตายค่ะช่วงนี้ w ว r k ์กแอปโฮมกันปะเวิร์กแอ m e มเลยนัทโฮมกันปะอุ้ยมาหลอดอะเดเรดมาหลอดที้กลางละ กัทีมฟ้าที่ทัดเย็นยะขึ้นเรื่องเลิน càng สาง c à n ่ง c à ตไม่้าหารเป้าหาย่ปาหมาที่ป้ามาย่เป้ามี่เปายที่เป้า่เายที่เ้หมยีป้าิม่ป้ายเปอารม่เปิาหมายที่ามเป้าย่าหมเป้หย่เ้างยี่เามายเาหมเปาห่เป้าม่้ายาหมาเ้าหย่เปาหม่าหมา้าหมยีเป้าย่าหมายที่้หม้าหมาย่เหมายี่เมาเหมามาีเทีเล้าี่้าาีเเี ซิลกาเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถูกได้รับความนิยมในการเลือกเล่นในลีกของเวียดนามนะครับเนื่องจากยิงแรงมากไม่ต้องใช้สกิลอะไรมากมายแค่แม่งยิงธรรมดาแรงและเร็วกว่าเอลซูนั่นเอง <S <S เป็นตัวที่ใช้อ,อาอธิบายมาตั้งนานอ่ะไม่เป็นไรเป็นตัวที่ใช้คล้ายๆกับเอลซูอะยืนยิง,ยง,งรูกกลับมาหลอดครับโอ้พอเป็นลูกนี่เคาน์เตอร์เยอะเลยเคาน์เตอร์ด้วงเคาน์เตอร์คิวเลน เคาน์เตอร์นาคอตดนะครับเปิดมาก่อนอย่างนี้แล้วเล่นเกมไวได้เหมือนท่านั่งของด้วงด้วยเพราะว่าสามารถเอาอ็อบเจกต,ต์ไวได้เซตเกมมาค่อนข้างไวครับมีมาหลอดกับลูกอยู่ทีมเดียวกันคราวน,นี้พอเห็นทรงอย่างนี้ปุ๊บทีมแฟลบอกดูกรากยาวเลยทีม่มาลุกทํามวาลุกอย่างนี้เนี่ยกูเล็งซิลเลยนะเล่งซิลมีกรากยาวฟาร์มยาวแล้วโดดตายเลยนะ Đương nhiên là hai vị tướng này có thể đảo lại vị trí dành cho nhau nhưng cách vận hành thường xuyên mà chúng ta thấy hơn ở Cyber Sport đó là Dirac nằm trong tay của Skiza và Maloch nằm trong tay của Chihiro. Đây cũng là cách vận hành mà Team thích đánh đúng không khi và ở thời điểm hiện tại thì Team cũng vận hành với Ben Violet ha. Điều hơn là Sorbac khiến thời vừa qua thì cũng đã Có cănทางด้าน của game อย่าง Violet ไว้คอยยิงนะครับ game này có người set gameให้ là Uh, lưu bố có khả năng đánh độc lập ở khu vực trên còn alice và diêu thì lại có khả năng bổ trợ cho nhau ở vị trí trợ thủ và đường rừng diêu ở thời điểm hiện tại gần như là một con bài chắc suất cho vị trí đi rừng rồi uh, rất có lẽ là không có đội tuyển nào sử dụng ở cho đường đơn nữa cả ngày đầu mới ra mắt thì ziu là một trong những con bài làm nên tên tuổi của xuân bách thì bách đã mang ziu vào thi đấu và đến nỗi các đội tuyển phải cấm ziu ở trong quãng thời gian mà ziu không có bất kỳ đội tuyển thủ ban hayate khan như hả? Vì vậy nên um, này nè theo đi du à, nè, có diu, có lippo, có alit, là nè, hayate bỏi thính free được, ghi bởi vì chưa được chọn ở của carry และที่สําคัญเนี่ยมันสามารถคุณนายบิดเข้ามาเติมเกมได้คือมันโตด้วยตัวเองได้แล้วเป็นตัวสปิดพุชในตัวนะครับแบนโอเมนแบรนโอเมนเพื่อให้ทางด้านของยิโปนั้นเล่นง่ายขึ้นนะครับส่วนทางด้านของเคอวิลัสเองแบนเป็นทางด้านของเอลันดอเพราะว่าไม่มีไวโอเลตแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยมีตัวแก้ทางแล้วตอนนี้นะครับ งั้นเอาออกไปดีกว่าไม่งั้นตัวมาหลอดเองอาจจะลำบากหยิบแร็คครับมาเพิ่มเติมดาเมจครับนะฮะน่าจะเล่นเป็นดาเมจชุดเลยล่ะเออริโปซิลแรพวกนี้เป็นดาเมจชุดเป็นดาเมจเซตหมดนะครับไม่ค่อยเป็นเพอร์เซเกิลสักเท่าไหร่เพราะตัวริโปเองพอหมดคอนโทรเลอร์ก็ไม่ได้ตีต่อเหมือนกัน เลี้ยงไปที่เทลอนัทกับยีนาครับนะฮะเซตตามเบสิกเลยครับมีต้นเกมทำให้เป็นตัวอย่างมาลอดกับลูกนะครับลกลางเกมมียีนากับทางหน้าของดีเล็คอยเซตให้แล้วท้ายเกมมีเทวอนาทนะฮะค,คอยโปรปเป็นเมทเพอร์จเ,เกิลทีมแฟด โอ้ทีมแฟต,ฟตโถมครับทีมแฟตเล่นดาเมดในการโซนครับกายให้เขาแบบยืนยากเลยนะฮะถ้าหยุดจ๊กเกอร์มาจริง,รงคือเล่นไวนะฮะเป็นตัวดาเมจแรงแล้วเลือกพี่มีเวลาให้ทานนนของซิลนั้นได้ฟาร์มโอ้อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจถ้าเล่นแบบนี้จริงนะบอกเลยว่าฮีโร่ทั้งสองฝั่งค่อนข้างที่จะบาลานซ์ครับแต่ว่าเวลาในการเล่นเนี่ยมันมีช่วงเวลาเก่งแตกต่างกัน nó ส ấ t cơ bản n ่อง h ย ọ ั g thôi ที่บื้องต้นแต้าย h างน้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับนะฮะกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยอย่างงกไลค์อย่างงกไลคอกอริทึมแม่งอ่านด้วยว่าถ้าไลค์เยอะคนพิมพ์คุยเยอะซึ่งช่องพี่ไม่ค่อยมีคนพิมพ์คุยกันเพราะงั้นเน่ยคนจะไม่ค่อยคนจะไม่ค่อยเห็นเพราะงั้นช่วยท้กวรคุยกันกดไลค์กดแชร์หน่่ยนะฮะ đi rớt và theo nát sẽ bị giữ lại ở giai đoạn sau của trận đấu. Trong khi đó thì bên phía kia có một sát thủ thực chủ trụ đó là Zil. đội hình của bên phía pháp thì là một đội hình không cơ bản bằng. Họ là một đội tuyển luôn sở hữu những cái đội hình nó nó biến đổi theo qua thời gian và cũng không quá ưu tiên vào việc theo meta. Tính đến thời điểm hiện tại thì luôn là như vậy. Thậm chí những con bài cấm của họ cũng tính chất khóa thẳng vào chủ lực của đối phương chứ không phải là khóa những con bài mạnh nhất ở trong meta và với việc mà critic không được lựa chọn ở trong ván đấu đầu tiên này thì có thể nói còn bài gì lẽ nó là cân nặt nó khi mà không cần bị con bài critic mặc dù ở bên phía đội đỏ và, và là khắp kiếm lại công chờ lơm cứ như khắp không phải là esport dù phòng bù team á red team pen team phạt nguy hiểm hơn với một dòng chảy thời không đến từ aris đội hình của họ cũng là một đội hình tương đối cơ bản thôi tuy nhiên thì nó khác biệt rất một chút là nó có những cái con bài mang theo cái thương hiệu của cá nhân nhiều hơn như là Zil, như là Alice uh, thay vì việc là lựa chọn hẳn những cái con bài uh, nó theo hẳn meta như mình đối phương. Chính xác là như vậy cả Rat với Xuân Bách cũng là một thương hiệu và cả năm vị tướng trong đội hình của Team Fast ở trong ván thi đấu này thì đều là những vị tướng đã ra đời từ rất lâu rồi và đã gắn bó cùng với những game thủ của League Mobile chúng ta cũng đã được rất lâu rồi. Ờ... trong khi Tuy nhiên thì ở thời điểm hiện tại thì Joker mới được sở hữu và sử dụng nhiều đúng không, Lữ Bố cũng đang có quá trình quay trở lại rất mạnh mẽ. Còn thời điểm trước Mà đó thì hai vị tướng này đã dần dần chìm vào quên lãng sau những cái sự điều chỉnh của những vị tướng khác lên ngôi. Cơ bản là Alhazard năng của Gina, Shihiro là Marauder. สกิทเซ็ตครับเป็นทางด้านของดีเลยครับ 120k เป็นเทลอันนาสนะครับส่วนลูกเป็น20นะทีมแฟน์นี้คู่หนูคู่ตาเมียอย่างดีแล้วเกานะครับเป็นริปโป้นะครับ A D C ครับกับทางด้านของจังเกิลนะฮะเล่นสิว X B เป็นลาสตัวโปรดของเขาด้วยเอลลี่ครับมากับแคลลี่นะครับแบบเบิร์กสกิลนะครับเป็นทางด้านของโชเกอร์และโปเอีย แข่งเก่งที่สุดในปัตตพีตอนนี้สำหรับการเป็นโลมิงนะครับเป็นอลิชครับแัรเล่นเคลียร์กลางวัยนะครับถึงแม้ว่าฝ่าตรงข้ามจะมีทางด้านของมาหลอดก็ตามโอและเอลีโดนไปหนักครับเกือบตายครับเลยชุดเดียวเท่านั้นเองเอ็กบีกับขาน้าของโปรอีมาอ่า ต้องฟิกเกอร์ออกเลยครับเมื่อกี้นี้พอเหมือนจะติดสโลจากอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าสตันนะพี่ไม่แน่ใจนะดูไม่ทนเมื่อกี้นี้ต่อยไปที่ทางด้านของคลิเพื่อให้ตัวเองนั้นย่นระยะนะครับจากการที่โยกต่อยใช้สกิลเสร็จมันจะโยกได้เพื่อที่จะไปงัดนะครับแต่ว่าไม่ได้ดังดูเมื้ Tuy nhiên thì đối phương cũng không dại gì để uh, lao vào. Mì tham minh ca lên của tội em chắc chắn trong sòng team. Sau khi nấp ở cái bụi đó thì bây giờ hướng đi của team Flash là hướng tới hang rơi thủ vệ nơi mà gấu cũng đã chiếm được khoảng không trước LH ở khu vực này. Con rơi, nó dành cho vị trí của ABC và ABC đã sử dụng trừng phạt trong tình huống vừa rồi để có thể có được con rơi nhanh nhất có thể. Như vậy nhiều khả năng hai đội sẽ quay trở lại với phần bùa của mình thay vì việc ra hang rồng trong bối cảnh ดิเลกเราไม่แปลกนะเกมนี้พวกเป็นมาหลอดยืนกลางนะครับมาหลอดเปิดได้มากกว่านะครับแล้วช่วงต้นเกมเนี่ย<ร>มีเรียกว่ามีผลตัวเกมมากกว่าทางด้านของดิเลกด้วย ดงฮักอ้ำก็จะถูกดึงอกาด้วยจ้า1มา่องวกเขาทราบว่าคนที่เล่นไปี่นั่นนั่นคือ่เลปที่นั่นนั่นคือค่เล่นไปที่นั่นนันคื่เลไที่นั่นนั่นคือคีเล่นไปที่นั่นนั่นคือคนเป็นั่นนันอ่เจ่นไปท่นั่น่นคือคนที่เนไปที่นั่นนั่นคอคที่เล่นไี่ั่นน่นคือคนทีเล่นไปที่นอาโดนไปทีนึ่นนับ เหยียบครับพิกอาร์ตยิงต่อฮะและเอลีก็ตายเช่นเดียวกันครับยอมพันนี้ใส่ทางด้านของโปอีครับแล้วโถมเข้าใส่ครับแล้วได้ครับทางด้านของ20เนะเอ็กบีเป็นศพถัดไปเอลเฮดเข้ามาในจังหวะนี้ครับแล้วชาร์จก็ไปเกือบจะตายครับแล้วฟิกเกอร์ชาร์จอีกทีหนึ่งฮะส่วนทางด้านของ120ยเคจะยิง ADC ให้ตายแต่ ADC นั้นมีชิปออกก่อนฮะชอว์เรียกว่าดูเหล็กบ้าดีเหล็กก็พอเดี้ยน่ะ รู้มันเก่งตรงนี้แหละเวลาถมถมกันช่วงต้นเกมเอาแม่งไม่อยู่ครับ t e r m i n a t o n นะโอ้ยเราจะกิลแม่นมากนี่ไงเสียปเปอร์เบ a ซิ n งครับโดนเจนิสิ s บาสเข้าไปฮนะจังหวะนี้ยิงทาวเวอร์เลยครับนะครับไม่สนอลิสครับไม่สนโปอีครับเพารู้ว่าต่อไปเดี๋ยวก็ เลือดเด้งคืนหรือไม่ก็กลับบ้านอยู่ดีเอฟบคุมแอลขวาครับชี้แล้วคคุมแอลซ้ายเห็นเอดีแล้วครับเลยถอยกลับมาครับเบิร์ดไปชุดหนึ่งจากทางด้านของ LH ลฮะกาวเปิดคอนค o เลอร์แต่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับเลยต้องพยายามกลับไปดูดเลือดฟันที่คีปะ ไม่ว่าอย่างไรอีกต้วเราได้มาถึงจุี้แล้วถ้าเราไดมาถึงจุดนี้แล้วถาเราด้ึงจุี้แล้วราได้มาถึงจุนแล้วเราได้มาถงจุดนี้แล้วถ้าราได้มถึงจุนี้แลาเราไดข่าถึงจดนี้แล้วดมางจนี้แล้วถ้าเราได้มาถึงจนีล้วถาเราได้างนี้ราได้มาถึดนี้แวถ้าเรด้มดนี้แราได้งจดนล้วาเราได้มางจนี้แล้วถ้เดี้แล้วถ้าเราไ้ดนี้แล้ว dính phải một cuộc ganh đến từ vị trí của Tenter Percent nhưng người chịu đam trụ lại là LH và vì thế mà cuộc ganh này không thể thực hiện được thành công. Đường dưới thì đang là 4 đánh 2 nhưng bên phía của Flash không có cơ sở giao tranh bởi lính chưa đẩy vào. Gấu có thể sẽ bắt Ủa tower ha. hả? Đù ha. Gấu đã nói rằng cốt dễ nhưng muốn God lấy mạng của mình thì tương đối khó. Và lần này thì anh ta tiếp Đến nữa trang này fanpage thể là Không có sự hỗ trợ của đội đội anh ta lập tức về. นั่นคือกางที่บอกว่าต้นเกมดับตัวมาดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ต้องดูครับว่าการเกมหยุด ADC ได้ในการฟาร์มได้หรือเปล่าถ้า ADC รวยก็อีกเรื่องหนึ่งฮะไม่ใช่ครับไม่ใช่ของ o f ฟ i ิ i a l ไม่ใช่ของไม่ใช่ของ Galina ครับ Bây giờ thì anh đang có 3.000 tiền lượng đến ít hơn so với 20% một chút Nhưng nên nhớ 20% đang có KDA là 102 và ADC vẫn còn có một cái ổn Eli gặp nguy hiểm Eli lại đứng cao rồi và lần này thì Eli không còn đường về nữa khi mà có tới ba người của Severus Sport ở khu vực dưới này cách vận hành của team Flash là bộ ba nguyên tử này đi cùng nhau và vì thế mà gấu cùng với Eli sẽ thường xuyên phải chơi một mình ở khu vực đường đơn ừ. gấu chơi rất cẩn trọng nhưng Eli lại thường xuyên có những tình huống nên cần mấy tay. điều khá hay ADC rồi Ellie đang không hợp lắm với các bạn Joker nhiều lần Eli sử dụng Joker nhưng chưa mang lại những độ hiệu quả cao uh, thậm chí là tương đối mạo hiểm với con bài này vì vậy nên uh, có lẽ Eli sẽ phải cẩn trọng hơn trong khoảng thời gian tới khi Joker gấu bị luyện ngục hất tung nhưng gấu không gặp nguy hiểm những cái trụ này thì sẽ gặp nguy hiểm Severus đang đánh rất tốt ở trong 6 phút thi đấu đầu tiên ADC quyết định hạ gục 120 ký trong tình huống này và anh ấy đã oh, được đây của ADC lướt đuôi lại. เริ่มมีไอเทมแบบโดดชุดเดียวตายได้แล้วครับจะโดนติดครับจากแอลเฮกั้นหน้า20%นะชาร์จมันในจังหวะนี้ครับยังไม่เปิดโทมิเนชันนะแล้วยิงหน้าของโปอีก่อนครับได้โปอีกศพหนึ่งอะเอ็บีรู้ครับว่าอยู่ในนั้นนะฮะแต่ล็อกหลบออกมาได้ครับ20%แอลเฮดครับจะเข้าซ้ายครับ20%ฝั่งขวาครับมีอันติอยู่นะครับแต่เลือกที่จะไม่เข้าครับเพราะโอกาสที่เขาจะถอยแล้วฆ่าไม่ได้มีสูงมาก ยี่บเเซ็นครับหันกลับไปฟาร์มคิปตัวเองต่อทางเอดิซีเช่นเดียวกันครับเล่งเ่งเงินอยู่ครับตอนนี้4,500ขึ้นเป็นเจาะเวทแล้วน่าจะขึ้นเป็นแด้ร์เดมนะ โจดของทีมแฟรคือทำยังไงก็ได้ให้ซิวโดดแล้วตายนะครับที่เหลือเพื่อนเพื่อนพร้อมเติมดาเมทให้อยู่แล้วออ่เ trong dẫn vẫn คือเวลาอีสปอร์ต e ต้องรีบจบครับถึงแม้ว่าจะมีเทวนาสในทีมก็ตามครับเน,นี่ยครับและดูฮะคอมโบระหว่างอาริสก,กับซิลครับาว,าาวางรถเกาะเวบปุ๊บทันโดใดส่ปั๊บเหลือทางนั่งของสกิ๊ฮะ เปิดครับเจเนซิสบารีเออร์ครับและโดนซิลอีกหรือเปล่าครับเจเนซิสบาร์ไปฮะแล้วเป็นทางนายของโปรเอเป็นเอลลี่นะครับเก็บไปคฮะตรงนี้มาเปิดทนายของดาร์คซ์เลียร์ครับท้ายของเคอร์เบลัสอีสปอร์ตครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับทนายของเอลเฮดและน่าจะได้ไปครับดรากส์มอนเดสเตอร์เกาเห็นละเกาตรงนั้นปุ๊บครับเขาเปิดฮะเขายิงสวนครับแล้วเปิดเทอร์มินเดชันครับเกาต้องถอยออกฮะไไวววต้้าาหลลลลลงุุยยยเกกบบดดดดชคืออปน เข้าใหม่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับนะฮะโยนสตตนคโนบราสไปครับั่งด้านของโปอีแล้วเปิดคโนบูสมาตอนนี้คลิปเข้ามาประจำการแล้วครับพยายามที่จะชาร์เพื่อเคลียร์คลิปครับาชาร์เต็มเคลียร์คลิปได้ฮะโอ้โหแล้วใส่เข้าไปในจังหวะนี้กาจะเอาเกาไปด้วยครับอ่าดีครับที่สไลด์ออกมาได้ครับโดโคุณโฟจากด้านของโปออครับแต่ไม่ส่งผลสโลนะครับเพราะว่ามันเป็นสกิลที่ต้านสถานะนั่นเอง chủ à, với pha thi đấu có thể nói là tự tin đến từ vị trí của LH bên phía của bên kia thì sau khoảng thời gian đầu tiên bắn tốt thì, bên thì, bình bình thích thích. thì, anh ta cũng đã bị hỏi thăm rất nhiều lần bộ ba chủ lực của bên phía Flash là bộ ba chủ lực cây đam sát thương phép rất khủng khiếp và Alice là con bài ảo à, rất kiểu hấp theo anh át ít ai kiểu ha toang xỉa cô nô phô bài khám ra xỉa thằng đang của phản khóa và khả năng ดร็มอนเเตอร์ครับยังคงอยู่ที่เลนขวามือครับยังกันกันอยู่สามคนนะสกิตเซงะ20%แล้วก็ทางด้านของ120นะครับ120 K น่าจะเสียทางด้านของเดร็กมอนเเตอร์แล้วครับจังหวะนี้ครับยีนาครับดันกลางอยู่ฮนะ เอาหรามมาโดนม,ม,มาตรงนี้ครับชีโลโดมไปก่อนครับเอดซตามเข้าไปครับแต่ว่าตายฮะโดนเจสิบาเป็นจนังหวะนี้ครับ20%นนะส่วนทางด้านของ ADC ซไมได้ฮะเจสิบารกเข้าไปเพื่อตอดครับเงินไม่ได้ห่ากนกันมากนะครับ เกาครับฟาร์มยาวครับอยู่ซ้ายอยู่คนเดียวครับไม่มีใครมายุ่งมาเกี่ยวครับเอลเเข้ามาเพื่อการไม่ให้เอาให้ให้เกานั้นเอาทาวเวอร์ได้ครับแล้วมาเก็บคลิปเลยครับตอนนี้ดูการเงินของเกากันนิดนึงครับหกพันเป๊ะฮะขึ้นมาเป็นโซนิกบูธครับเดือไอชิ้นแล้วก็ทางด้งของโบเกนสเปียร์ครับดูไอเทมถัดไปอาจจะเป็นมาดิเลียนเอ๊ะไม่ใช่สิอาจจะเป็นทางด้านงของคือลิสแมทเนตนะครับอ๋อไม่ใช่ครับน่าจะเป็นพวกชิวออฟลอสนะฮะ หรือไม่ก็เป็นเมลออฟเพนเกาะสะท้อนนะครับมาที่ในช่วงับเงชากงช่วงเ่วงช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 อวงช่วงช่วง่วงช่วงช่วงชเวงช่วง่วงของช่วงช่วอช่วงช่วงช่วงชรวงช่วงช่วงร่วงอ่วงช่วงช่วงชวงเ่วงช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 ่วกช่วงช่วงช่วงมางช่วงชงช่วงชองช่เ่วงช่งชวง่วนช่งช่วงนวงชีวงชวงน่วี่วงวงงว ใรบวญกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพจบักอยู่นะจ๊ะ XB ครับเอ็มระเบิลสกิลครับทำให้ ADC นั้นเก็บชนะเอวิสต้ก้อนเคดักไปได้ตรงนี้เกายังคงครับประจําการที่เล่นของตัวเองฮะพี่ไม่รับงานภาคออฟฟิเชียลแล้วนะครับ แม่นี่ไม่พี่ไม่รับแล้วเพราะงั้นไม่ต้องถามเนาะโอ้โหปาดกระโดดร์นาโดไปจังหวะนี้ครับแล้วสามารถเก็บทางด้านของซีโร่ไปได้ครับแต่ว่าแรกกับเอดีซีเช่นเดียวกันครับยังเจาะไม่เข้าครับท้านน้องกอล์อีสปอร์ตครับตามเดยก็ตามที่สเกลงานหนึ่งนักภาคยังมีจำนวนเยอะขนาดนี้พี่ก็ยังจะไม่รับภาคอยู่เงี้ยแหละยกเว้นมีกำหนดไปเลยว่านักภาค ตอนโปรลีกมีสี่คนเป็นใครบ้างมีตารางเวลาชัดเจนอะไรบ้างเอออันนั้นอาจจะสนใจกลับไปภาคอีกครั้งหนึ่งมาในจังหวะนี้ครับเอมเข้าไปครับทางด้านของเอลเลกเกี่ยวไว้ครับแต่เขาเลือดไม่ลดนะครับเพราะเปิดคอนคูลเลอร์ครับแล้วคอนคูลเลอร์กำลังจะหมดนะโอ้เลนสตาร์เลียนออกมาได้ครับคิลเลอร์จ็อกเกอร์ครับจากทางด้านของเอลลี่ครับพยายามที่จะต่อโป๊กอยู่อะโอ้ เริ่มตึงครับเจาะไ,ไม่เข้าครับท้านน e ักขับเกอร์เบลร์อีสปอร์ตพี่ว่าโปลีกอ่ะพ yeah ี่ถอยออกมาแล้วให้น้องๆรุ่นใหม่ๆหรือว่านักภาคที่งอยู่ตอนนี้มีสล็อตภาคให้มันเต็มเวลาดีกว่าเออมันมันจะได้ดูแบบต่อเนื่องอ่ะคนเป็นแฟนขับคนนี้ก็ได้ดูต่อเนื่องไปอารมณ์ไอการมันก็ได้ดูต่อเนื่อง อย่างเงี้ยดีแล้วพี่นั่งทําวิเคราะห์อ,อยู่บ้านเงี้ยดีแล้วสนุกดีได้สนิทกับพวกเรามากขึ้นด้วยมาทันครับสนอี่เกมแรกคนนั้นเองแปดต่อเจ็ดอยู่เลยครับยังบุกกันไม่เข้าครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ช็คพุ่มเอลซ้า โดนเตะปากทางด้านของ XB ครับมีการเปิดเจอในสิบเบลเลอร์เข้าไปครับในช่วงหมานี้ครับทางด้านของโปรอีครับล้อหลอดทางด้านของร้อยยี่ยูตรงนี้มีการซัดกันครับเอดีซีต้องออกมาก่อนครับโดนเอลิทเอ็มสกิลเข้าไปใส่ครับช็อคมาจากชีฮิโร่ฮะตะปาใส่ทั้งมันเก่าครับแล้วไปไล่ทางด้านของเอดีซีครับ20%่สิกำลังจะร่วงครับต้องถอยออกมาครับพยายามที่คนทัโฟเกียวไว้ครับทางด้านของโปรอีแต่จังหวะนี้ชีฮิโร่ครับโดนทางด้านของเอดีซีอยู่ฮะแล้วพยายามที่จะยื้อครับถอยหล ปาดถอยหลังปาดครับโซอีเตอร์ดูดเพื่อให้เกาะมันขึ้นครับ120เกมีโอกาสยิงก็จริงแต่ไม่สุดครับต้องระยะระวังระยะตัวเองอยู่ครับแล้เอฟจะต่อยทางด้านหรือเปล่าครับกิซก็ไปครับพยายามที่จะลากกลับแต่ว่าเหลี่ยมมันไม่ได้ฮะแล้วน่าจะไปที่ทางด้านของดาร์คสเลเยอร์ครับ và bây giờ า p อ a ép l ê อ đến từ p ก á trang ไ h ô n ว họ t h i า u ADC แล có lẽ đ â เ v ็ n chỉ là กา ADC ể m s o ก t t บ ô i a d ี cần bùa x a บ h ở น h à m พ n h เ à LH XB พาดครับโดน LH ครับเก็บไปครับแหลมไประดับนี้โอ้โหเราเพิ่งเปิดสามของ Darkslayer ในทันทีครับร้อยยี่สิบ K ครับยิงอยู่ข้างหลังนะฮะ20่บเปอรานารังของ LH ครับจ่ายตัเมตอยู่ครับยิงเข้ามาครับแล้วช่วยกันปาดครับเป็นทาง20%ดยีนะ ได้ไปตรงนี้ครับ ADC ครับมากับโปเอีครับมาเอา Episode ขอน K-Dust นะครับเปางาิดีเน้า่ทังมี่อง่าิมดอยู่ตั่อบงทีตที่เลม็มบนนะ เป็น20%ขอบชนาของ LH ครับ no 120เคบาในจังหวะนี้ครับเปิดอีกเกินอมีช็อคปาดด้านหลังอยู่ครับ c ิโร่ครับโซนเอาไว้ครับแล้วได้ทาวเวอร์นี้ไปอย่างไม่ยากเย็นนะตอนนี้ Death Monitor ยังคงเลือดเยอะอยู่นะครับเกือบเต็มหลอดเลยนะแล้วพยายามออกมาบวกครับเกาครับเ e ส s าเลียนเข้ามาครับต้องฟิกเกอร์ออกครับชนาของสกิ n s a k e แล้วตรงกลางครับตรงนั้น20%ไม่มีโอกาสที่จะเข้าครับเจนิสบาร์สไล่ออกไปครับชนาของ e c เหลือครึ่งหลอด ไปเติมเลือดก่อนครับแล้วโยกมาที่เลนกลางครับเปิดอีเกิลอาฮะแล้วยิงครับแล้วได้ทาวเวอร์ไปอีกทาวเวอร์หนึ่งครับจากหน้าของ 120k หันกลับมาเพิ่มเติมครับการเงินให้กับทีมอีกนิดนึงครับ20เพลยซ์เค้น หรือว่า20%นั่นเองเอาทางด้านของเอพิโซดต้องกันเคทัชให้ครับเก้ามายืนป่วนป่วนอยู่จังหวะนี้ครับช้าจากนั่งเอาเฮ้ยจ้าเก้าต่อเจ็ดการเงินนี่เฉียดเบียดกันสองร้อยเท่านั้นเองครับ ADC ADC อิเทมเต็มหกช่องแล้วนะครับตอนนี้ พบอกไม่ได้จริงๆว่าตอนนี้ใครจะจบได้ใครจะได้เปรียบนะครับสูสีมากนีาป็นลาทโ่มอินเดีจะไดกนับสอย่างมากี้าตอังเฤษี่สนามแขันในนัด่ของีเป็ัดทีองดูานี่เนั่ของล้จะเปดท่องานี้เป็ัดที่10ของดูกาล่จะเปัที่1อดาล่ับที่1อดก่ับก่องฤดกาล้ว เปิดเจนิสบาล์เออร์ครับแล้วไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิง,ยงครับสกิจิก้ก แล้วจ่ายทางนั่งของ J10 บ้าไปครับแต่ ADC ยังไม่ล่วงครับยังคงตามต่อครับเปิดอีกขึ้นอายแล้วเกี่ยวฮะตอนนี้เอลเฮดก็มาครับแล้วบุกเข้าไปทะลวงหน้าครับตอนนี้แล้วด้านซ้ายมือชี้ฮีโร่ครับโซอีเตอร์พยายามที่จะเกี่ยวทางนั่งของเกาไว้แต่เกาเลสตาเลียนหลบออกไปได้ครับแล้วเอลเฮดครับไปเอาทาวเวอร์ทางด้านฝั่งขวาครับแล้วเรียกเพื่อนไปในจังหวะนี้ครับกําลังจะไหลขึ้นไปเหลือครีปตัวหนึ่งครับน่าจะเอาไม่ได้แต่ว่า28วินาทีดาร์คสเลเยอร์กำลังจะเกิดฮะ để đổi người đánh trụ ở trong tình huống vừa rồi khi họ vẫn còn đủ cả năm thành viên và chia đều ra ba đường nếu như họ quyết tâm đánh có thể họ sẽ có được một hoặc hai đường lính sâu cấp tuy nhiên họ sẽ bị mất đi một hoặc vài thành viên nếu như đối phương ùa ra với đủ cả năm thành viên ดูยาวๆไปจนจบคู่นี้นะครับนะาะตอนจบแล้วอยู่เพิ่งออกไปไหนกันนะเก้าอี้หอแอดดซิสครับนั่งสบายมากนะครับยิ่งคนตัวใหญ่นะพี่บอกเลยคอนเฟิร์มนั่งสบายจริงนี่ครับลองเปิดดาสซเลเยอีกครั้งครับนี่เป็นตัวที่3ของเกมแล้วนะครับใช่ปะวะใช่ตัวที่สาม

เลี้ยงมามีมาหลอดครับกับทางด้านของเอลเฮชดันชี้ไปที่เลนกลางครับค่อยๆเลี้ยขึ้นไปเรื่อยๆคนี้ดันชี้ไปที่เลนกลางครับค่อยๆเลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ดันชีที่เาครับคยๆเี้ยงนยๆครับ้ดันช่าครับยนไปครับต้ชี้ไปทาว่อให้หน่อยนะ apan cock Force five ill review three zeroeth website.comетыpotty.com. ก็ยังคงเป็นสงครามจิตวิทยากันอยู่ครับนะเล่อในเรื่องของการของพื้นที่ในการเล่นครับมีการเกี่ยวเทนนิสงซอร์เกิดขึ้นครับต้องฟิกเกอร์ออกมาในจังหวะนี้ครับชิโร่ช็อกก็ไปกันางด้านของ a อ c ีครับ ADC จะไปทางไหนครับเราทาปัด้านนของชิโร่ฮะผมเข้าไปครับ20%ครับ ADC อดีางกด้านของมาร์คออฟฟอร์ะแต่โดน20ซ็น้เก็บไปได้อยู่ดีครับล้ำหน้าครับ ดูว่าคำหน้าด้วยทางด้านของ l อครับโดนเตะทางน้าน b ครับจะค่อยๆถอยออกมาฮะตอนนี้ยังคงมีเดสมอนเตอร์อยู่ครับในเรื่องของการคุมเพื่อเอาทาวเวอร์ครับเดสตาเลียมาครับแต่ว่าเกาสัดสินใจที่กลับไปครับโดนเจนิสบาร์ไปในจังหวะนี้ฮะโคโนโฟกัสเอาไว้เพื่อให้ทางด้านของเดสมอนเตอร์ยังคงได้ทํางานอของตัวเองอยู่ฮะพยายามที่จะเอาคำตะกาวเข้าเข้าไปปาดทางด้านของเดสมอนเตอร์ครับเก็บเดสมอนเตอร์ไม่ได้แต่เลือดถึงเลือดเหลือเพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองโถมเข้าไปแล้วได้ทาวเวอร์ทางด้านของฝั่งงงงขขวาาาาคคครรรับเีียย์ฟนนะะะฮฮตกโดดท้อ จะทำอย่างไรต่อครับท่านั่งของทีมแฟร์ครับโดนกดอยู่หน้าบ้านอย่างนี้ครับเลือกที่จะถอยออกมาครับตอนนี้มีตัวเลือกเป็นท่านั่งของอเมซอนตะก้อนเคดั้ล่างโตเต็มวัยนะครับกับอีก50วินาทีฮะเป็นท่านั่งของเดรดเมอนเตเตอร์กำลังที่จะเกิดครับช่วงนว้ะน่งต้องั้งใจีะ้ท้สุรบแร์้องตั้งใ่จะ้องทห้คับทต้อ้งใจที่งทำ้ดีที่สุดครทจัจ อกเ t เป s เอ็การีเปิดเกมแล้วมานาชิลไม่ช่วยครับแตกไปก่อนนะขอบคุณ15ดาวครับน้องพนุพงษ์ฮะโอ้พักกันลูกพักครับจริงๆครับ ตอนนี้ทางด้านของดักเบซิงครับอยู่ที่ 20k เทลอนาสนะครับเอลฮครับดันคิฟไปที่ฝั่งซ้ายครับตรงนี้มาเปิดทางด้านของบูบับเขาจะสติลบูบับครับแล้วชาเติมแรงเข้าไปแตกกันทันทีฮะวิเเข้าลแอนกและดนดมดี เอาแล้วเปิดทันทีครับแอลเฮดครับช็อคเข้าไปซ้ำครับทอร์นาโดใส่แอลเฮดเต็มๆครับและวเอดีซีจะออกได้หรือเปล่าครับแอลเฮดเลือดเด้งขึ้นมานิดนึงครับและวเอดีซีตกอยู่ทางด้านข้างวงล้อมของโคโนโฟฮะปาดคำหน้าอยู่ครับโซอิตเตอร์ขึ้นมาเกาะเด้งพึบเลยครับทางด้านของชิฮิโร่โอ้โหแล้วเข้าไปแอลเฮดครับฟิกไปในจังหวะนี้ครับแล้วจ่ายไปคอมโบฮะหนึ่งสองสามตายคาที่ครับเล่นดีจริงๆครับแอลเฮดจะทั้งของซูเบลัสครับเกมนี้

โอ้ต้องยอมเลยครับว่าจังหวะฉาบฉวยเล่นได้ดีมากครับหางไก่ครับไอ้แล้วเอาไข่ออดออกไปเปิดไปครับแล้ว20%ครับเปิดเอาทาวเวอร์ก่อนเลยครับแตกไป2ด้านแล้วครับตอนนี้ฉาดเพื่อเกียร์คลิปอีกรอบหนึ่งครับ3,000กว่ากว่าครับเมื่อกี้เห็นคาตาครับแล้วช็อคเกี่ยวทงด้านของโปอีไว้อีกครั้งหนึ่งครับคนนี้ก็โนมเข้ามาครับเป็นไทยฮะตรงนี้เป็นท่าทางของเกาครับเลสตารีนเข้ามาแต่ไม่สามารถที่จะออกได้ครับแล้วเอลลี่ครับแล้วแตกไปก่อนครับทาวเวอร์นี้ฮะแต้มแรกเป็นของเซเวอรั